ค่ะ คุณแม่ลืมต่างหูค่ะ คุณแม่ต้องถ่ายคลิปใหม่ <laughs> คุณแม่ลืมต่างหูค่ะ เป็นต่างหูของทองเคนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยมากค่ะ เหมือนคุณแม่ใส่นี่แหละค่ะ ค่ะ คุณแม่จับพวกนี้ส่วนมากจะเป็นแต่ทองเกลี้ยงนะคะ มันจะเป็นทองเรียบค่ะ ค่ะ ต่างหูเรียบค่ะ ค่ะ เรียกว่าหนึ่งนะคะ หนึ่งไอหนึ่งสอง ค่ะ มันจะมีหนึ่งและมีสองค่ะ อันนี้เล็กกว่านิดนึงนะคะ ค่ะ เล็กกว่านิดนึงค่ะ เล็กกว่านิดเดียวค่ะ ค่ะ วงแคบกว่านิดนึงนะคะ ค่ะเขาเรียกแล้วว่าหนึ่งค่ะ ต่างหูหนึ่ง แล้วก็ต่างหูสองนะคะ ค่ะ มันจะมีใหญ่กว่ากันนิดนึง แล้วก็ก็เล็กกว่ากันนิดนึงค่ะ ค่ะนี่คุณแม่สั่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ใส่แป้นเลยค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่คู่ละร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่างหูหนึ่งต่างหูสองค่ะ คุณแม่จะขายแต่พวกเรียบๆค่ะ ไอ้ทองทองสิบแปดเคส่วนมากมีแต่แต่แต่แบบเรียบๆค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นแบบลายค่ะ มีแบบลายด้วย นิดนึงค่ะ อ่าสามค่ะ ต่างหูหนึ่งต่างหูสองต่างหูสามแคปหน้าจอมาก็ได้ค่ะ ค่ะ ภาพของคุณแม่ไอไอโทรศัพท์ของคุณแม่มัน มันเป็นโทรศัพท์รุ่นมันไม่ใช่อะไรนะเขาเรียกว่า อะไรคุณแม่ก็จำไม่ได้ค่ะ โทรศัพท์ที่ที่เขากำลังนิยมอยู่ค่ะ แต่คุณแม่เป็นคนของโบราณค่ะ คนเก่าคนโบราณใช้แบบโบราณค่ะ โทรศัพท์ของคุณแม่ก็อาจจะไม่เด่นชัด ภาพไม่คมชัดเท่าไหร่ก็คุณแม่ขออภัยค่ะ คุณแม่จะส่งภาพนิ่งให้ดูค่ะ ค่ะ แล้วก็มีกระจรค่ะ ค่ะนี่นางเอกค่ะ กระจรนะคะ เป็นนางเอกเลยค่ะ สวยค่ะ ค่ะนี่ค่ะขจรค่ะ คนสุรินทร์ชอบขจรมากนะคะ ค่ะงามเหลือหลายค่ะ ขจรนะคะ ค่ะคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูนะคะ ขจรค่ะ ค่ะ แล้วก็ไม่ใหญ่เกินค่ะ ไม่เทอะทะค่ะ พอดีโคสวยนะคะ คู่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะขจรค่ะ สนใจโทรทักโทรแจ้งนะคะ เป็นทองเคค่ะ ค่ะนี่ค่ะ พวกหน้าพลอยขาวค่ะ ต่างหูนะคะร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะชุดต่างหูค่ะ ค่ะ ค่ะนี่ค่ะต่างหูค่ะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะ ค่ะส่งภาพมากลับมาให้คุณแม่ดูนะคะ ค่ะเป็นหน้าพลอยขาวค่ะ อันนี้มีชาแนลติดนะคะ ค่ะคุณแม่จะไม่เอามาเยอะค่ะ ค่ะมีชาแนลติดนะคะ ค่ะถ้าโทรทักก็บอกค่ะ บอกคุณแม่ค่ะ หน้าพลอยขาวชาแนลค่ะ ค่ะก็มีโบค่ะ อ่ามีโบนะคะ ค่ะนี่ต่างหูมีโบด้วยค่ะ ค่ะราคาคู่ละร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นของ พี เค เป็นของทองเคทั้งนั้นนะคะ ค่ะร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะแล้วก็มีน้ำหยดค่ะคนไหนชอบน้ำหยดก็บอกคุณแม่นะคะ ค่ะพลอยขาวหน้าขาวค่ะน้ำหยดราคาคู่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะสนใจโทรทักโทรแจ้งค่ะอ่าต่างหูคุณแม่ทำคลิปต่างหูต่างหากคุณแม่ลืมต่างหูค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ